สวัสดีครับเกษตรcovidพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มานอกสถานที่นิดนึงนะครับ ก่อนหน้านี้เคยพามาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเป็น อีกที่หนึ่งนะครับ ที่ในอนาคตที่จะ วางแผนว่าจะทำเกษตรในพื้นที่แห่งนี้นะครับ ที่นี่คือที่ที่ปลูกเป็นไม้เศรษฐกิจเอาไว้นะครับ เคยให้ดูหลายรอบแล้วนะครับรอบนี้น่าจะอาจจะเป็นรอบที่3นะครับที่จะให้ดูก็คือ เรามาปลูกไว้ตอนช่วงฤดูฝนเมื่อต้นปีนะครับ อันนี้ปลายปีแล้วนะครับ ก็ประมาณกี่เดือนแล้วอ่ะ6 เดือน 7 เดือนแล้ว แล้วเรามาดูกันว่าต้นไม้เป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่า จะบอกว่าต้นไม้เนี่ยมันไม่ได้โตมากมายเลยนะครับ แต่ที่ให้ดูก็คือว่าดูว่ามันรอดหรือไม่รอด เพราะว่าคือตอนนี้มันช่วงแล้งแล้วนะครับ แล้วก็เราปลูกหน้าฝนนะพอปลูกหน้าฝนแล้วก็ การโตของมันการเจริญเติบโตของมันเป็นยังไงนะครับ มากมายขนาดไหน แล้วก็มันรอดมากมากน้อยขนาดไหน ในพื้นที่ที่บอกไว้นี่ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ คลิปที่แล้วถ้าย้อนกลับไปดูนะครับ โอเคเดี๋ยวก็จะบอกว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ระยะตรงนี้น่าจะประมาณ300 เมตร แล้วก็ระยะตรงนี้น่าจะประมาณ100 เมตรนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาดูว่าตรงนี้มันมีต้นอะไรบ้าง แล้วก็มันรอดแล้วหน้า มันเจริญเติบโตยังไงบ้างก่อนอื่น เลยนะครับ <coughs> ก่อนที่จะไปทำอะไร ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยในช่อง YouTube นะครับ ช่องเกษตรcovid และมีอีกหนึ่งช่องเป็น Facebook Fanpage นะครับ ช่องเกษตร New Normal นะครับ อีกช่องหนึ่งที่เพิ่ง <laughs> ลงไป เพราะว่า ถ้าลง2ช่องทางเนี่ย มันจะทำให้มีคนเห็นเยอะขึ้น ผมก็เลยพยายามที่สร้างแฟนเพจขึ้นมานะครับ ชื่อว่าเกษตร New Normal อีกช่องหนึ่งในช่องของ Facebook Fanpage นะครับ ฝากด้วย ฝากติดตาม กดติดตามให้ด้วยนะครับผมมาดูกันต้นแรก <coughs> ต้นนี้นี่เป็น ตัวนี้เป็นยางนานะครับ นี่ฮะ คือตอนมาเนี่ยฮะหน้าต้นน่าจะประมาณนี้นะฮะก็แตกยอดแตกอะไรมาประมาณคืบหนึ่งนะครับ ด้วยสภาพของพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่แห้งแล้งด้วย แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ปลูกมันตลอด นะครับ ก่อนหน้านี้ก็ปลูกยูคาลิปอยู่นะครับ ก็คือลักษณะของมันเนี่ยมีปุ๋ยน้อยมีไม่ค่อยมีน้ำนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะปลูกหน้าฝนพอปลูกหน้าฝนปุ๊บเนี่ยโอเคมันก็รอดตายมาได้ วันนี้มาทำอะไร วันนี้มารดน้ำเพราะว่าเนี่ยฮะดินแห้งดินแล้งหมดเลยเนี่ยฮะ คือ เราต้องยอมรับว่า มันจะรอดหรือไม่รอดเนี่ย เราต้องพยายามช่วยในการรดน้ำมันสักนิดนึงนะครับ ผมกะว่าเดือนหนึ่งอาจจะมาครั้งหนึ่งไม่รู้ว่าจะรอดสักกี่ต้นคือปลูกไว้ประมาณ300ต้น อยากได้สักครึ่งหนึ่งอยากได้สักครึ่งหนึ่งก็คืออย่างน้อยๆก็ รอดบ้างได้รอดบ้างตายบ้างก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวหน้าฝนปลูกใหม่เนาะโอเคแนวนี้มองไปทางแนวนี้แนวเนี้ยมันเป็นแนวตรงดิ่งเลยนะครับแต่ตอนที่ผมปลูกเนี่ยมันมีมันอยู่ตอนที่ผมปลูกมันมีมันอยู่แล้ว คือเรื่องคือ เล็งไม่ดีบางต้นก็หุบเข้าบางต้นก็ ออกมาข้างนอกแต่ว่าโอเคมันเป็นแนวที่ยังพอไหวอยู่ไม่เป็นไรแนวเนี้ยดูแนวแล้วว่า น่าจะผ่านเฉยๆนะครับผ่านไม่รู้ผ่านได้กี่เดือน ก็มีทั้งมะค่าโมงมีทั้งยางนามีทั้ง ตะเคียนนะครับ ก็มีทุกเกือบทุกชนิดนะแล้วมาดูฝั่งนี้ โอเคตัวนี้ก็น่าจะเป็นมะค่าโมงหรือไม่งั้นก็ตะเคียนผมจำไม่ได้แต่ถ้าต้นดำๆนี้น่าจะเป็นมะค่านะครับ โอเคต่อมาก็อันนี้นี่ เอามะม่วงมาแทรกไว้นี่ โอ้โหมะม่วง พอเวลามะม่วงเป็นมะม่วงเพาะเมล็ดเนี่ยครับพอเรามาแทรกมาปลูกในพื้นที่กันดารเนี่ยมันโตดีนะครับ มันก็ค่อนข้างจะทนนะครับส่วนอันนี้เป็นกล้วยไข่กล้วยไข่เนี่ยเอามาปลูกเอาไว้ เล่นๆนะฮะ ก็เลยได้มาก็ เอามาปลูกก็รอดเฉยเลยส่วนอันนี้เป็นเหมือนกันครับ มะค่านะครับ มะค่า นะครับ มะค่าหรือตะเคียนเนาะน่าจะ ประมาณนั้นนะฮะนี่ฮะ ตะเคียนมะค่าดูครับ ต้นมันแบบเนี่ยฮะพอมันร้อนแล้วต้นมันเหี่ยวมันไปหมดเลยนี่ขนาด ตอนนี้เป็นเวลา8 โมงนะครับต้นไม้ก็เหี่ยวแล้วผมว่าถ้าไม่มาลดน้ำเนี่ยไม่น่าจะผ่าน หนาวนี้ไปได้นะครับก็คือโอเคเราก็ช่วยมันหน่อยก็มาลดน้ำ ก็ยาวไปเรื่อยๆยาวไปเรื่อยๆนะครับเดินมาดูเรื่อยๆมา เนี่ยฮะก็ปลูกที่จริงผมปลูกที เพราะว่าผมก็บอกแล้วว่า มันอาจจะรอดครึ่งหนึ่งตายครึ่งหนึ่งก็ช่างมันก็เลยปลูกทีๆเอาไว้นะครับนี่พวกนี้กล้วย นี่ฮะดูนะฮะ มันก็รอดนะครับแต่ว่ามันเหมือนกับมันขาดน้ำอะครับเนี่ย ก็มีสักด้วยเดี๋ยว ต้นสักก็มีนะครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่มรดน้ำเนี่ยดูขนาดสักนี่ ขนาดสักยังโอ้โหสภาพดูดิดูใบแห้งแล้วเนี่ยฮะ เดี๋ยวต้องรดน้ำช่วยมันหน่อยครับ ดินก็แห้งใบก็แห้งไปหมดเลยเดี๋ยวอ้อมต้นไปหน่อย เนี่ยฮะต้นสัก โอ้ยใบร่วงนี่ขนาดแห้งแล้งขนาดนี้แมลงยังมากินเลยครับนี่ โอ้แมลงยังมาเล่นเลยอ่ะ โอเคก็ยังไงก็วันนี้ก็มาอัปเดตว่าแล้ววันนี้มาทำอะไรวันนี้มารดน้ำต้นไม้แล้วก็มาอัปเดตว่าที่เคยปลูกไว้เนี่ยตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยถามว่ามันรอดขนาดไหนกี่เปอร์เซ็นต์ ตีไป 90% แล้วการปัจจุบันนะฮะแล้วก็ถ้าผ่านแล้งไปได้อยากให้ได้สัก ให้ผ่านไปสัก 50% นะครับถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวไปมันจะมีหน้าด้านข้าง สองข้างเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีด้านหลังถ้าเกิด ถ้าไม่เหนื่อยมากเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูด้านหลังด้วยนะครับแต่ตอนนี้ก็คือโอเค สำหรับคลิปนี้ก็พามาดูตรงนี้ด้วยนะครับว่าไปเอาที่ไหนก็คือเราไปลงทะเบียนที่กรมป่าไม้นะครับเข้าไปขอเขาเขาจะมีกล้าแจกอยู่ตามจังหวัดต่างๆนะครับก็จะเป็นศูนย์เพาะชำกล้าไม้ของจังหวัดต่างๆลองเข้าไปดูไป search หาดูแล้วก็เขาก็จะให้ปีนึงเนี่ยเขาจะให้ประมาณ 1,500 ต้นต่อคนต่อเจ้าต่อที่นะฮะก็คือไปลงทะเบียนไปเอา ไปลงว่าเราจะไปปลูกในโฉนดอะไรหรือตรงไหนสปก.ก็ปลูกได้นะครับที่อะไรก็ปลูกได้นะครับ ลงใช้กี่ต้นนะครับปลูกตรงไหนใครเป็นเจ้าของที่อ่ะไปลงทะเบียนแล้วเขาก็จะให้ต้นไม้มาบางที่เราก็เข้าไปจองก่อนนะครับแล้วก็เขามีเมื่อไหร่ก็เขาก็จะโทรมาตามนะครับก็โอเคตามนี้ก็ฝากด้วยนะครับ ช่องเกษตรcovid บอกแล้วนะครับช่องเกษตรcovid ที่เป็นช่องเดิมนะครับแล้วก็ช่องใหม่เป็น Facebook Page นะครับเป็น เกษตร New Normal นะครับด้านหลังเนี่ยก็คืออย่างที่บอกอ่ะคือก็จะปลูกเป็น2แถวนะครับอันนี้คือท้ายที่ตอนแรกที่เราไปดูกันคือนั่นหน้าที่นะครับท้ายที่นี่จะเป็น ส่วนใหญ่จะเป็นนี่ฮะต้นสักนี่สักทองนะครับผมแล้วก็มันจะมีอะไรอีกนี่ก็จะมีต้นอินทผลัมที่ <laughs> เพาะเมล็ดเอามาปลูกไว้ด้วยเผื่อวันหน้าวันหลังจะได้กินเนาะก็ยังไงก็มีความหวังนะครับอันนี้เป็นท้ายที่ก็จะปลูกเป็น2แถวค่อนข้างจะเยอะท้ายที่นี่ปลูกถี่มากเลยปลูกเยอะด้วยปลูกถี่มากเลยนะครับก็เรามาดูกันว่าตรงนี้จะรอดไหมเดี๋ยวอีกประมาณสัก 4-5 เดือน6 เดือนเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ดูกันให้กันดูอีกทีหนึ่งนะครับโอเคก็เนี่ยฮะการปลูกสวนป่าการปลูก ป่าไม้ที่เป็นป่าไม้เศรษฐกิจถ้าเพื่อนๆทำได้เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ